EP แบบนี้ซึ่งมีความแตกต่างกันมากสำหรับตัวผู้เรียนนะคะ ครูผู้สอนเราก็มีการจัดครูผู้สอนที่จะเข้าสอนในห้องเหล่านี้นะคะ เราจะต้องเวลาที่เราออกแบบหลักสูตรใช่ไหมคะเราก็จะต้องพิจารณาไปนะคะว่า ตัวผู้สอนนะก็ต้องสอดคล้องกับ บริบทของนักเรียนด้วยนะคะว่าครูที่จะไปสอน EP ต้องประมาณเราก็ต้องคัดครูว่าเราจะไปสอนนะคะ เป็นครูที่มีความสามารถเฉพาะอย่างไรนะคะเราต้องวิเคราะห์กันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะหนึ่งคือวิเคราะห์ผู้เรียนว่ากลุ่มผู้เรียนเนี่ยเขาคือกลุ่มไหน สองครูผู้สอนค่ะ ครูผู้สอนคือทุกท่านมีศักยภาพห้องไหนค่ะ ทุกอย่างเลย นะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะทีนี้เข้าสู่กระบวนการค่ะ กระบวนการแน่นอนนะคะก็คือ active learning ต้องมานะคะตอนนี้กระบวนการต่างๆที่ใช้แนวคิดของ active learning นะคะส่วนรูปแบบจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่บริบทของนักเรียนเลยค่ะว่าเราจะใช้รูปแบบไหนนะคะแต่ว่าแนวคิดก็จะเป็น active learning ก็คือสิ่งต่างๆนะคะ learning by doing ใช่ไหมคะนะทุกอย่างก็จะต้องมีการว่าใช้รูปแบบเดียวกัน ใช้รูปแบบเดียวกันเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ลองดูว่าถ้าเป็นห้องเก่งห้องกิฟอะไรเงี้ยค่ะกับห้องนะคะกับห้องอีกรูปแบบหนึ่งนะคะใช้รูปแบบเดียวกันเนี่ยผลเป็นยังไงนะคะอยากให้ครูผู้ปฏิบัติได้ลองเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร
ปิยมาศ ครูปริตาสามท่านนี้สอนม.ต้นนะคะ ในส่วนของม.ปลายนะคะของโรงเรียนแก่นนครอย่างที่ท่านหัวหน้านะคะได้นำเรียนไปว่าเรามีความหลากหลายมากเพราะว่าเรามีห้องเรียนพิเศษหลายห้องกลุ่มนักเรียนก็จะหลากหลายกลุ่มก็คืออันนี้ก็เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งว่าโรงเรียนเรามีการจัดการเรียนที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนก็คือเขาเข้ามาม.4 ใครที่อยากมีศักยภาพเรียนวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เราก็มีห้องแพทย์ค่ะใครสนใจทางด้านกีฬาเขาก็จะเข้าห้องเรียนกีฬา